สวัสดีครับทุกท่าน โดยวันนี้พบกับช่อง Star Comment ช่องแห่งการรวบรวมความเห็นและคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติในอาเซียนนะครับ สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาฟังความเห็นชาวอาเซียนกัน เมื่อทีมชาติไทยประกาศรายชื่อรอบคัดเลือกเพื่อลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 นี้นะครับ เฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างมาโน่ โพลกิ้งประกาศรายชื่อนักเตะเบื้องต้น 75 คน เพื่อเตรียมทีมการแข่งขัน เตรียมทีมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน 2022 นี้นะครับ จะมีการพิจารณาคัดเลือกให้เหลือนักเตะเหลือ 23 คนอีกที เพื่อเตรียมทีมชาติไทยฝึกซ้อมและเข้าร่วมแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup ต่อไป โดยในรายชื่อครั้งนี้นั้น จะไม่มีดาวดังอย่างชนาธิปและอีก2นักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาและศุภชัยใจเด็ดนะครับ แต่ก็มีผู้เล่นอีก 6 คนที่เล่นในลีกต่างประเทศนะครับ สำหรับการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยรอบแรกนี้ ได้มีคอมเมนต์และความเห็นอาเซียน ได้มีความสนใจในการประกาศรายชื่อนี้อยู่บ้างนะครับ เรามาฟังความเห็นกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก มาโน่ โพลกิ้งจริงจังอีกครั้งใน AFF นี้ บางทีพวกเขาอาจจะต้องการแชมป์อีก หวังว่าประเทศของฉัน malaysia จะประกาศรายชื่อเร็วๆนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ นอกจากชนาธิปแล้ว นักเตะไทยที่มีเทคนิคดีๆ ที่น่าสนใจก็คือ สุภโชคสารชาติ คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ อินโดนีเซียกับชินแทยอนจะเป็นแชมป์ AFF 2022 นี้ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อมานะครับ เขากลัวว่าทีมของเขาจะแพ้อินโดนีเซียหรือเวียดนาม ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกผู้เล่นไทยมาเล่น AFF ครับ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปนะครับ อินโดนีเซียจะได้เวลาคว้าแชมป์ AFF คอมเมนต์คนต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีกวางไฮและชนาธิป อินโดนีเซียคงจะคว้าแชมป์แน่นอน แต่จะเป็นแชมป์ในใจแฟนๆ คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาด คอมเมนต์คนต่อไปนะครับ ประเทศไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน การจัดอันดับฟีฟ่าไม่มีผลต่อประเทศไทย คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อไปนะครับ พวกเขาบอกว่าไม่จริงจังในการแข่งขันชิงแชมป์นี้ แต่ความจริงมันต่างกัน <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ ไทยจะเป็นแชมป์อีกสมัย คอมเมนต์คนต่อมานะครับ เยี่ยมมากประเทศไทย คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ เมสซี่ประเทศไทยชนาธิปอยู่ไหน comment ต์แฟนบอลอาเซียนท่านถัดไปนะครับ การเลือกผู้เล่น 75 คน เหมือนกับการแข่งขันฟีฟ่าอย่างเป็นทางการ แม้ว่ามันจะเป็นแค่ AFF comment ต์ของคนต่อมานะครับ ว้าว มันน่ากลัวมาก comment ต์แฟนบอลอาเซียนคนต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรประเทศไทยจะเป็นแชมป์อีกสมัย comment ต์ของคนต่อไปนะครับ หน้าใหม่เพียบเลย line up นี้คุณภาพและน่าประทับใจ comment ต์ท่านถัดไปนะครับ ชื่อที่คุ้นเคยทั้งหมด comment ต์แฟนบอลอาเซียนท่านถัดไปนะครับ มีแต่ชื่อที่คุ้นเคยทั้งนั้น และนี่ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของแฟนบอลอาเซียน หลังจากทีมชาติไทยประกาศรายชื่อรอบแรก 75 คน พวกเขาต่างเป็นผู้เล่นที่คุ้นเคย จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นและ comment ต์ทั้งหมดนี้ และนี่ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยประกาศรายชื่อรอบแรก 75 คนนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment ได้เลยนะครับ ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้ comment ต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ